บ่ อันที่แรกไปหยังเกาะกับอาจารย์
เออ เนี่ยไปจ้างหมอลำหมายว่า
อ้าว
ก็ไปเบิ่งสวนกาแฟเขานำ อยู่ปากซองแดนหนาวพุ้น
โอ้ อันแถวนั้น มันเย็นคือเฮาบ่
เย็นตลอด ตะเว็นบ่เห็น
ห่วย
คือบ่ได้ตก
โอ้ อันที่เขาว่าฟ้าอยู่ต่ำๆ มันบ่
จักต่ำบ่ต่ำแล้ว มันหาบ่เห็นตะเว็น ตะเว็น
หางว่าอันยืนจอมภู อันปันอันนั้นสหะ คือเขาว่านั่น ฮวก ฮวกตัวส่ำเนี่ย ปกติจักฮวกอิหยังเขาว่า อันตัวเดียวก็พอปนบ่เหรอ หม่องหั้นบ่ หม่องเขาซา
มันสูง มันเย็นดี ปลูกพืชปลูกผักนี่บ่ได้หดน้ำ เย็น
โอ้ มันเย็น บ่ต้องหดละ
มันเย็น
โอ้ย เป็นหยังยังบ่ได้หด ยามอากาศหมอกหลายบ่ มันเลยบ่ได้หด
มันมีหมอก มันเย็นนะทีละ
ยามอันแล้งเฮาเลย มันบ่แล้งจักเทื่อบ่
บ่ มันก็แล้งอยู่ มันหังบ่แดดคือแต่เฮา
โอ้ แบบว่ามืดตลอด
เออ มันครึ้มอยู่ตลอดทีละ
ห่วย เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
นาบ่มีดอก มีแต่สวน
อ้าว แปลกแต่ว่าบ่เห็นตะเว็นนี่
มีแต่สวน
อีหยังเนาะบัง จังว่าบ่เห็นตะเว็นวะ
มันอยู่ไกล ไกลตะเว็น
ห่วย ถ้าบ้านถ้าเมืองเขาก็อยู่คือเฮาน่ะบ่ นำบ้านนำเมืองน่ะบ่
เออ ก็อยู่นำบ้าน
อ้าว
บ้านหลังใดก็มีตั้งแต่ต้นกาแฟที่ละเป็นป่า
เฮ้อ คันอยากเห็นตะเว็นไปไสซั่นล่ะ
นี่กาแฟในบ้านในเฮือน มีเบิด เอาโลดต้นกาแฟ
บ่ คันอยากเห็นตะเว็นไปไสบัดนี้
โอ้ย ไปไสแล้วก็มาทางปากเซพี้ติ จั่งสิเห็น
โอ้ย บ่เคยไปจักเทื่อ ได้ยินแต่เขาว่า นี่บ่หม่องเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นไปประจำ นี่หม่องเว้าในบ้านหมอลำบ่นี่
บ่ บ่ บ้านหมอเสี่ยแดง สวนกาแฟ
โอ้ คนละคน
เออ
เพิ่นเคยมาเที่ยวแถวเฮาบ่
เอ้ย หมอแดงมาประจำ บุญหยังหมอก็มา นำสิ่งของมาทำบุญทำทาน
โอ้ มาวัดเฮาประจำ
โอ้ย มาบ่ได้ก็เต็มรถสิ่งของหมอ
เอารถมาแต่พุ้นบ่
บ่แล้วก็มาต่อรถอยู่อันต่อเขตที่ละ
โอ้ โอ้ ไปบ้านเพิ่นกาแฟหม่องบ่เห็นตะเว็นนั่นบ่
เออ นั่นล่ะหมอนั่นล่ะ
อุ้ย อยู่บ่เห็นตะเว็น
เสี่ยแดง
เบิดมื้อฮอดค่ำตะเว็นบ่มี
บ่มี บ่มี
หัว
มีแต่หนาว
อันฮ้อนมีบ่
จนสิบ่อยากอาบน้ำ
ฮ้อนมีบ่ยามฮ้อน
มันบ่ได้ไปยามฮ้อน แต่ยามฮ้อนก็บ่ฮ้อน
โอ้ แปลก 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 บ้า อำเภอหยัง บ้านอิหยังวะ
อ้าว แต่มันอยู่แขวงใดเด้อ ตัวนี้
อันมันห่างจาก
ถามเขา
ห่างจากปากเซจักกิโลคาดว่า
ตัวนี้ก็บ่ได้ถามเขา มันก็ 100 กว่าๆ อยู่ดอก
โอ้ 100 กว่าๆ ห้วย แสดงว่าบ่ไกล แต่ว่าหังบ่เห็นตะเวน แปลกแน่แต่ว่าบ่เห็นตะเวน
บ่เห็นตะเวน
ก็อยู่ในหลุมๆ มัน อันตะเวนมันบังภูไว้บ่เว้ย
โอ้ย มันบังตะเวน
แต่ว่ามันตะเวนคือบ่มีบัดนี้
จักจะเป็นจั่งใด
ว้าย แปลก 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 แปลก
บ่มีนา มีแต่สวนกาแฟพี้ล่ะ
อันผู้สาวผู้บ่าวเขามีบ่ล่ะทางนั้น
โอ้ย มันก็มีเบิดเนี่ย
อาชีพเขาคือเฮ็ดกาแฟเนาะ
ทางสะหวันนะเขตนี่ก็มีหมู่หมอ
โอ้
ตอนไปเที่ยวนำกัน เขาเอารถส่วนตัวเขาไปเอง ไปสะหวันนะเขต
สะหวันนะเขต
ไปนำกัน 2 คืน 3 มื้อก็ไปนำกันตลอด รถม่วนก็ดี
ไปว่าหั้นจักคืนวะ
2 คืน
2 คืน
ออกจากปากซองก็มาทางพี้ติล่ะ มาทางบ้านหยังโนนแดงพี้ล่ะ เกือบติดเขตเขมรพุ้นน่ะ มาเบิ่ง
โอ้ แว่มาทางพี้บ้านโนนแดง
เออ มัน เบิ่งบ้าน เบิ่งธาตุบ้านธาตุ
นี่
สวนทางนั่น
ตอนกลับมาบ่นี่ งูเข้าเขตเขมรบ่น
เออ ตอนกลับมา
ก็มาเลียบบ้านโนนแดง
ก็
โอ้ แสดงว่ามันอยู่ทางส่วนภาคบ้านเหียง ไปทางพุ้นนี่ ฟังเขาเว้านี่
ต่อใกล้เขมรพุ้นละ บ้านหม่องไปเบิ่งธาตุนั่น
โอ้ สรุปแล้ว อันหม่องกาแฟอยู่สวนนั่นแม่นบ่
เออ กาแฟก็ทางแดนหนาว ทางปากซอง
โอ้ อยู่
ทางเหนือพุ้น
โอ้ คนละหม่อง
อยู่เหนือปากเซไป
บัดนี้จั่งได้งูมานี่
เออ มาแต่พุ้นก็ตียาวเลย
บัดนี้ก็มาบ้านโนนแดงก็เกี่ยวมาบ้านมะลำบัดนี้
บ่ โนนแดงบ่ได้เข้า
โอ้
ไปตัดใส่บ้านธาตุพุ้นเลย
โอ้
ไปพุ้นตะวันออก <coughs> ตะวันออกภูเก่าพุ้น
โอ้
ทางไปทางนั้น เป็นทางเลาะชายแดนไปเลยทางพุ้น
โอ้
แต่ว่าทางบ่ดี ทางบ่ได้ซ่อมจักเทื่อ มีแต่หนองแต่หลุม เพื่อฮอดบ้านธาตุ โอ้ย บัดกลับมา
รถไผหนอพาไป
เนี่ย รถเจ้าของสวนเขาก็มี
โอ้ รถเจ้าของสวนกาแฟบ่พาไป
เออ รถซุมพี่น้องเขาก็มาซอยกันไป
โอ้ เพิ่นพาไปเที่ยว เพราะว่าเพิ่นสิมาบ้านเฮาประจำ
เออ รถสี่ห้าคัน ห้าคันพุ้นแหล้วล่ะ
อันหมวดนี่จักหน่อยบุญบ้านเพิ่นก็สิมาเลยเนาะ
มา มา
หมวดกลุ่มที่ขี่รถพากันไปเที่ยวนี่นะ
มา มา
เบิดพี่เป็นน้องมาเบิดแหละเนาะ
มาเบิด
โอ้ พาเที่ยวรอบโลกเลย จนมาออกทางเขตเขมร ออกทางบ้านอิหยังก่อ บ้านโนนแดง บ้านอิหยังก่อ บ้านเหียง
บ่ได้เข้าโนนแดง เข้าบ้านเหียงดอก
โอ้ โอ้ ลัดใส่
มาแต่บ้านธาตุ จนค่ำมานอนอยู่บ้านแท้
บัดนี้ก็ไปจ้างหมอลำอยู่ไสก็ไปจ้าง
อยู่ อันจ้างหมอลำ <coughs> บัดมา บัดมา
บัดมา บ้านเขาอยู่ไสก็
มาแต่บ้านหนองแต้ จั่งมาหาหมอลำ
อยู่บ้านไหนก็หมอลำเขา
มันอยู่จักบ้านหยังเด้อ มันผัดบ่จื่อ
อยู่
อยู่ฝั่งโขง
อยู่ฝั่งโขง ฮะ
เฮือนอยู่ติดฝั่งโขงพอดี
โอ้ มันก็ม่วนเลยเว้ย เย็นเลยนั่น
ฝั่งโขง
สนุก
ตะเวนตกสะพาน <coughs> สะพานปากเซ
โอ้
ตะเวนตกสะพาน
อันบ้าน โอ้ อันบ้านเพิ่น อันอยู่ในฝั่งน้ำมูล
ฝั่งโขง
โอ้ โอ้ น้ำโขง โอ้ย มันก็มีสะพานข้างอันนั้นนะ บ้านเพิ่นบ่นั่น
เออ อยู่ทางทิศเหนือสะพาน
โอ้ย ฟังเขาว่าเป็นตาม่วนอยู่ตัวนี้
ทิศเหนือ ทิศเหนือน้ำ น้ำก็ไหลไปตั้งแต่
แสดงว่าบ้านนั่นบ่แม่นบ้านอินแตงบ่เหรอ หมอลำอินแตงเลยนั่น
เออ อินแตงก็อยู่แถวนั่นล่ะ
เออ
ต้นสะพานกับสะพานต้นนั่นล่ะ
เออ ต้นสะพานก็ต้นสะพานแคมบ้านตัวนั้น
เออ นั่นล่ะ
โอ้ แต่ว่าคนบ่ไปเห็นบ่เว้ย โอ้ย มันอยู่ติดบ้านเลยนั่น ของบ้านติดน้ำเนาะ แต่ว่าตอนโตนทีแรกคนบ่เห็น ก็คนเห็นก็สิบ่ตาย มันกว้างบ่น้ำ
โอ้ย เห็นมันก็สิเอาทันบ่ ของคนโตนพอแฮง
กว้าง กว้างบ่น้ำวะ
โอ้ย มันก็กว้างนั่นแหล้ว
โอ้ หาอยู่หากินหาปลาคือสิง่ายเว้ย
ก็ง่ายละ มันบ่อึดปลา ปลาน้อยปลาใหญ่
ไปจ้างนำไผก็มาลำ นำหมอลำเอง
เออ นำหมอลำเอง
โอ้
นำหมอลำเบิด หมอลำสมปอง
โอ้ หมอลำอันผู้เพิ่นมาลำบ้านเฮานั่นแหละ
นั่นละ
โอ้ โอ้ จ้างนำหมอลำสมปองเองบ่นี่
เออ สมปอง ก็ตัวเฮือนหมอนั่นล่ะ
โอ้ เป็นเงินหลายปานใดก่อนเนาะ เป็นเงินไทย
50,000 50,000
50,000 ห้วย ก็เป็นเงินลาวหลายปานใดบาดนี้
อัน 35 ล้านล้านกว่าๆ นี่แหละ
โอ้ 35 ล้านล้าน 35 ล้านกีบ
เออ
35 ล้านกีบแม่นบ่
เออ ประมาณนั้นล่ะ
เขาก็สิมาลำตอนกลางเว็นกลางคืนเนาะ
คืนเริ่มแต่ 2 ทุ่ม
เริ่มแต่ 2
ฮอดแจ้ง
โอ้ อ้าว
คนบ่หนีบ่เลิกว่าซั่น
งวดก่อนฮอดจักทุ่มบ่
ว่ามันเกือบแจ้งนั่นแหละ ฮอดนั่นก็ดี
มาชุดเก่าคือมาหลายกว่าเก่า
อาจสิหลายกว่าเก่าอยู่ มีหางเครื่อง มีประเภทลำซิ่ง ลำหยัง
โอ้
มีเบิดคู่แนว
เพิ่นเริ่มลำตั้งแต่จักทุ่มเนาะนี่เนาะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
มักลำเรื่องก็ได้
สาละวัน อิหยังอีก
เออ ลำสีพันดอน ลำ
ได้เบิด
จังหวายจังหวย มีเบิดล่ะ
สรุปแล้วมาลำอีหยังนอนเนาะ สิลำอีหยังแหน่รวมกันบ่ ลำจั่งใดบาดนี้
โอ้ย แล้วแต่ตาเฮาสิมัก สิให้ลำแบบใดก็ได้ ตัวหลักมันก็สีพันดอนล่ะ เขาชำนาญทั้งนั้น ลำซิ่ง ลำซิ่งก็มี มีเบิด
วันที่ 25 เนาะ
เออ ลำเพลง มักเพลงหยังก็ขอได้
วันที่ 25 กุมภา
เออ
พี่ประเภทเครื่องประเภทหยังนี่ ทางเฮาเช่าให้กันเนาะ
เออ ทางพี่ละ
หาจ้างคือเก่า
จ้างหา
เอารอบใหม่ เอาเครื่องอันนั้นเด้อ เอาเครื่องสายัณห์ซาวด์วะ <laughs> เอาเครื่องแบบเก่าก็ดีกัน เครื่องปีนั้น เครื่องปีนั้นก็ดีอยู่ เสียงมัน
ดีดอก ก็ดี
เออ อันไปเอาเครื่องตัวนั้นก็ได้ เสียงก็ดีอยู่ ตัวนั้นเอามาแต่ไสเนาะ รอบก่อนเนาะ
ผู้เขาสิมาซอยหา มันแต่มันอำเภอนี่บ่ อิหยังก็ชื่อมันลืมชื่อ
โอ้ เครื่องอยู่อำเภอ หลายปานใดเขามาตอนเวทีเขา
โอ้ย เอ้ย ก็บ่จำ
คือบ่ไปเอาสายัณห์ซาวด์ มึงเอาตัวนั้นก่อน
โอ้ย มัน ผู้เขาเคยมา เขาก็มาตามซอยนี่ละ
โอ้ เขามาตามซอยก็เลยเอาตัวนี้ คันสายัณห์ซาวด์ก็แฮ่งสิคักกว่าเก่าเนาะ เอ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คุยกันเรื่องเพิ่นไปเที่ยวลาวจ้างหมอลำ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับผม ผู้ใหญ่บ้าน
วันที่ 25 25
25 บ่ เอา บอกแน่ กล่าวแน่
25 กุมภาเด้อ
พี่น้องทางบ้านเบิ่งดีอยู่ได
มาฟังลำสีพันดอน ลำสะพัด ลำไทย ลำลาว ลำเรื่องก็ได้ เบิดคืนฮอดแจ้ง คนบ่ตีกัน
<laughs>
เอาแบบสงบก็ได้นั่งฟัง บุญผะเหวดสันดอน
บุญผะเหวดพร้อมเนาะ
บุญผะเหวด
อ่ะ ขอบคุณครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ หมอลำสิละเบิ่งอยู่ประจักษ์ คันมีเวลา <laughs> เนาะ ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ก็เบิ่งตัว
<laughs> คันบ่ขี้คร้านก็จะเอาให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง ยามเพิ่นมาลำนะ